เกิดเหตุระเบิดในอาคารเก็บวัตถุพยานศูนย์อบรมทางยุทธวิธีศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9นะครับยืนยันเป็นวัตถุพยานประทัดที่เก็บไว้ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ในภาคใต้นะครับและไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ เมื่อเวลา 9:30 น.วันนี้นะครับได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่คลังเก็บวัตถุพยานศูนย์ฝึกอบรมทางยุทธวิธีศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าตรงข้ามกับศูนย์การศึกษาพิเศษตำบลบุดีบ้านบุเกะคละอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับแรงระเบิดทำให้ตัวอาคารได้รับความเสียหายและเกิดเพลิงไหม้รวมทั้งมีเสียงระเบิดดังอย่างต่อเนื่องแต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองยะลาและเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจยะลาฝ่ายปกครองได้ปิดกั้นพื้นที่รอบที่เกิดเหตุและช่วยกันลำเลียงชาวบ้านเด็กนักเรียนไปอยู่ในที่ปลอดภัยเบื้องต้นมีรายงานว่าอาคารดังกล่าวเป็นอาคารเก็บวัตถุพยานต่างๆไม่ว่าจะเป็นคดีระเบิดตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 กระสุนปืนเสื่อมสภาพที่เตรียมจะทำลายและประทัดของกลางที่ตรวจยึดได้มาจากพื้นที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ล่าสุดพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 เปิดเผยว่า กรณีที่เกิดขึ้นนะครับเป็นของกลางที่เก็บเอาไว้เตรียมทำลายและบางส่วนอยู่ในระหว่างดำเนินคดีและเก็บไว้ในพื้นที่ฝึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจทำให้ชาวบ้านแตกตื่นซึ่งจะต้องไปทำความเข้าใจว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงยืนยันเป็นของกลางจำพวกประทัดซึ่งเก็บไว้เป็นเวลานานแล้วอย่างไรก็ตามครับตนก็ขอที่จะตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งแต่เบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ